บ่ค่ำบ่แลงนึกหยังบ่ออกบอกอีป่อฮู้ก่อว่าอีป่อว่าจะใดปะ ปามไข่ เออ เอ้ย สูเขา ไข่ป่ามปามไข่ เหมาะเมนูไข่ เหมาะสูเขา <laughs> แต่ว่าเมนูนี่อีป่อบอกว่ามันบ่ใจ้ใจ๊ไข่ธรรมดานะลูกเหย เฮาก็ถามว่าบ่ธรรมดาจะใดนะป่อ ป่อก็ตอบว่า วันนี้ป่อใจ๊ไข่เป็ดนะลูกเหย เออ เอ้ย ทีนี้เฮาก็เจ็บหัวเจ็บงีบแล้วก็สูเขา <laughs> โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ดีกว่าบ่มีอะหยังกิ๋นเนาะ ไข่ป่ามก็ไข่ป่ามเนาะ ว่ายังบ่ทันขาดคำ อีป่อก็ไปเปียไข่เป็ดมาสี่แก่นนะสูเขา ตอกใส่ถ้วยเรียบร้อย ตามด้วยต้นหอมผักป้อมเล็กน้อยซอยใส่เข้าไป แล้วตี้ขาดบ่ได้ก็คือชูรสนะ ชูรสต๋าคนหัวล้าน แล้วก็น้ำป๋าต๋าหมาดำนิดหน่อย น้ำเปล่าเล็กน้อยอี้นะ โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋น จากนั้นก็หื้อสูเขาเอากระทะใส่เต๋าเนอะ ใส่ตองก๊วยลงไปนะ แล้วก็หื้อสูเขานี่นะ ใส่น้ำฮองปื้นตองก๊วยเหียนิดหน่อย มันจะได้บ่ไหม้นะ กั๋นมันไหม้เดี๋ยวไข่มันจะบ่สุกอี้นะ จากนั้นก็หื้อสูเขาใส่ไข่ปรุงรสของเฮาลงไป ใส่ในตองก๊วยหั้นนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ เมนูนี่เป๋นเมนูง่ายง่ายง่ายนะ ง่ายขนาด เพียงแต่ว่ามันต้องเป๋นสล็อตแมชชีนนะสูเขา ถ้าถามว่าเฮ้ย อะหยังมันเป๋นจะใดนะ ก็รอนะกะ รอเวลานะสูเขา <laughs> อู้เล่น และทันใดนั้นเองเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก มันก็เสร็จแล้วเนาะ ไข่ป่ามปามไข่สไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดนะสูเขา หน้าต๋าของมันก็จะบ้านๆแบบนี้เลย แต่ว่ารสชาติมันก็ปอใจ๊ได้แล้วนะ ลืมบอกไปใส่ใบขมิ้นสดลงไปเหียหน่อยเนอะ อย่างคืออย่างเหมาะเลยละ จะบอกหอมสอดๆขนาดนะ แล้วก็ถึงเวลาตี้ลอยคอและรอคอยละ อะ ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ